กระทรวงกลาโหมของเบลารุสแถลงนะครับว่าทหารของประเทศนั้นได้รับการฝึกทางยุทธวิธีและการปฐมพยาบาลในสนามรบจากผู้ที่ฝึกที่เป็นทหารรับจ้างของกลุ่มแวกเนอร์ พื้นที่ฝึกนั้นนะครับอยู่ทางตะวันออกเฉียงใต้ของกรุงมินสก์กองทัพเบลารุสและกลุ่มแวกเนอร์นั้นยังร่วมทำแผนเพื่อการฝึกการทหารในอนาคตอีกด้วย และก่อนหน้านี้นะครับทางด้านผู้นำของเบลารุสอย่างลูคาเชนโกก็กล่าวว่าจะยอมรับนักรบกลุ่มแวกเนอร์หลังจากที่นายพริโกชินหัวหน้ากลุ่มนั้นนำนักรบแวกเนอร์บางส่วนก่อกบฏต่อต้านกองทัพรัสเซียที่มีปัญหาขัดแย้งกันแต่ก็ยอมยกเลิกกลางคันนะครับ ส่วนทางด้านของผู้นำยูเครนอย่างเซเลนสกี้ก็แถลงว่ายูเครนนั้นกำลังจับตาดูสำหรับสถานการณ์ภาพรวมที่เบลารุสแต่ตอนนี้ก็ยังไม่พบภัยคุกคามถึงขนาดที่ว่าต้องมีการหามาตรการรับมืออย่างไรก็ตามนะครับผู้การกองทัพของยูเครนนายหนึ่งกล่าวว่าทหารยูเครนนั้นได้มีการวางกับระเบิดประมาณ ห้าพันแปดร้อย ลูกเอาไว้ตามจุดต่างๆมากกว่า สามสิบ แห่งตามแนวชายแดนทางตอนเหนือของยูเครนนะครับ